ลาก่อนดาราสาวชื่อดังตัดสินใจไม่เซ็นต่อสัญญาช่อง สาม โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานอย่างนักแสดงสาวโม-มนชนก ฉายแสงเพียรเพ็ญโดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเธอมากมาย และมีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามรับชมกัน นอกจากนี้เราจะได้เห็นภาพสวยๆของเธอผ่านอินสตาแกรม แอทโมมนชนกด้วยความสวยมาพร้อมความเก่งของเธอไม่ว่าจะได้รับงานไหนเล่นละครได้รับบทบาทอะไรก็ตีบทแตกได้ดีมากๆ อย่างตอนนี้ที่เธอมีละครเรื่องคู่เวรออกอากาศช่อง สาม แต่พอพูดถึงเรื่องงานเราจะบอกแฟนๆว่าสาวโมตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อในฐานะนักแสดงช่อง สาม เธอขอผันตัวเป็นอิสระ แต่เราก็เชื่อว่าไม่ว่าเธอจะอยู่สังกัดไหนหรือเป็นนักแสดงอิสระ เธอก็ทำงานออกมาได้เต็มที่เหมือนเดิมจ้า